ปล่อยมี Hello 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 baby Hello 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 baby ใครไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไป
ใจไทย
ใครจะว่าไงช่างเถอะ เธอไม่ต้องแค่คนอื่นมากมาย แค่ทำทุกวันตามใจก็แล้วกัน Baby ร้องตะโกนออกไปอย่ามัวเก็บไว้
ก็มันโคไปช่วยเปิ้ลแบบปีใหญ่กว่า
เฮ้ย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 บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวบอลรถเปียะนี่อย่าไปโหนมัน
ไหน
เดี๋ยวคิงอ่ะคิงนะอย่านั่งมาม่วนอ่ะ อยู่เป็นคนครับ
สะใจ
ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น Hello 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 bear Hello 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 bear เธอไม่ต้องแค่คนอื่นมากมายทำตามหัวใจดีกว่า เธอไม่ต้องอายและไม่ต้องสนใคร
โหตัวเป็นคนขับตัวเอามาอยู่อย่างนั้นนะ ไปเลยละไปเลยละไปเลยละ
ใช่แล้ว
ถ่ายหมดแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอตัวเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ของเรามันควรต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น
ค่ะ ความรู้สึกของการได้มาเล่นหนังเรื่องนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆทีมงานเขาอะค่ะ ก็สนุกตลกอะค่ะ ก็ถ้าไม่มี พี่ๆทีมงานชุดนี้นะคะ ก็คงไม่ได้เล่นหนังสั้นแบบนี้ค่ะ คงไม่เป็นหนังสั้น ค่ะ ก็เหนื่อยนะคะหลาย เมื่อวานกับวันนี้นะคะรวมกันเป็น2วันก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่า ก็มีความสุขค่ะ โอ้ยอย่างอะ
โอเค กล้อง speed action
ความรู้สึกเนาะ เป็นเวียงแล้วแม่
เป็นยังเป็นยังเป็นยัง
ความรู้สึกนะครับก็ดีใจที่ได้มาถ่ายหนังเรื่องนี้ ตอนแรกก็บอกคิดว่าที่จะได้มาถ่ายเนาะเพราะว่า ตัวแสดงมันมีสองคน
พูดกลางครับ
ป่าอู้กลางว่าอู้ว่าซาแด
ไม่ชัดเหรอ อ่ะ เอาใหม่
นะครับ <coughs> ความรู้สึกเนาะก็ดีใจที่ได้มาถ่ายหนังผู้กำกับก็ตลก คนตีน บางคนก็เหมือนจะเล่นแซวกันวันค่ำเรื่องคอถึงว่าหายเลยเนาะ ปอ <laughs> ปอผมก็ได้นะคอนี่อายไปยังเก่านะ ป้อไม่อย่างโอ้ย ดีใจอะที่ได้มาถ่ายบอกคือเราจะได้เป็นพระเอกตัวเอกในนี้ <laughs> พอขึ้นสักน้อยเลย เพราะตัวเอกมันมีหลายคนละไง มีอุละเพราะ ผู้นักดี
ไม่ยอมรับเธอเช่นกัน โลกของเรามันควรต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น
ปัว ชาร์จแบตไฟอะ แล้วเวลาถ่ายเนี่ยมันจะแบบปอเนี่ย มันจะได้ใจไฟเนี่ยมันมืดตึกเนี่ย อะไร ลองฟังอะ
เยอะนี่เหรอ เออนี่เหรอ
ได้ก็ต้องขอขอบคุณช่างภาพแห่งพลแก
เออ ไอ้ยังก็ ก๊อฟคันทวิทูล ก๊อฟคันทวิทูล
ไม่ผิดอู้ผิดครอบเออครอบ
ไอ้ยัง ครอบอะไรยัง
ก๊อฟคัน
อันทวิ
เชิญเลยครับพี่
พอแล้วบอ
ไม่พอไม่พอมึงมาเลยครับ มึงมาเลยครับไอ้เพื่อนโอ้ยกูรักมึง
ไม่ได้ไปเล่นไอ้เหมือน
หนังเรื่องนี้ไม่สมบูรณ์
นะครับ
และที่สำคัญนะครับ คลิปตัวนี้เราจะอัปโหลดลง YouTube
ไม่แน่เลย
มามามา มามามา
ไม่มา
นี่ดูตรงนี้ นี่ ดูฉากสกอน ฮะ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 ลบไปไหน ลบไปไหน เอ๊ะ ดูฉากเขาเสียก่อน สวยมันเพราะว่า location มันดีครับผม
ใช่
นี่เห็นไหม
เสียตัวคู่กับอะไร
เนี่ย location ก็ดี แถม คนที่อยู่หน้าเลน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไหนไม่ได้กูอยู่ตรงนี้ เออ คนที่อยู่หน้าเลนอย่าง
หน้าดำหน้าดำ
คนที่อยู่หน้าเลนครับคือ
หน้าดำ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 มาอยู่ตรงนี้นะครับ คนที่อยู่ตรงเลนหน้าเลนยังหน้า เฮ้ยเฮ้ยรับรับเออ หน้าตาดี เออโอเค จบโมอีก่อนละพอละไอ้ก็ไปนะครับ
สมควรไอ้เด็กกี้นะการตอบดีหัวไอ้เกิน
ตลกกันหนาเนี่ย
กดเลย
กลืน ฟื้นต่อเรื่อยมา ไม่ได้ยินเสียง ห้องเลย
ห้องต่อเลย
ห้องนี้หยาง
ก่อนเคย พี่รม
มีอาร์ตไง
ไม่ได้อาร์ตพาพ่อไปได้
เหรอที่แบบปูอย่า